เรียนท่าน ประธานในพิธี ท่านสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านสมพรชัยบางยาง ประธานเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ และท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมเวทีสานพลังในวันนี้ที่เคารพทุกท่านครับ กระผมขอใช้เวลาไม่มากครับในการที่จะ รายงานผล การดำเนินงานเกี่ยวกับการเพิ่ม ขีดความสามารถของชุมชนท้องถิ่น ในการสร้างเสริมสุขภาพ ก็ขอเรียนว่า หัวข้อรายงานเนี่ย เป็นวัตถุประสงค์หลักข้อหนึ่งของกองทุนสสส ที่บัญญัติไว้ในกฎหมาย และสสสเองก็มีแผน ที่จะรองรองรับการเพิ่มขีดความสามารถของชุมชนท้องถิ่นในการสร้างเสริมสุขภาพ เรียกว่าแผนชุมชนสุขภาวะ ซึ่ง แผนนี้ ได้ดำเนินการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนท้องถิ่น มาแล้วประมาณ สิบสาม ปี หลายท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้ ก็ร่วมดำเนินการ มาตั้งแต่ต้นแล้วก็ยังไม่หยุดดำเนินการในเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพให้กับชุมชนนะครับวันนี้ก็มาร่วมด้วย สิบสาม ปีของแผนสุขภาวะชุมชนเนี่ย เราเริ่มต้น ในลักษณะที่ อาจจะเรียกว่า Set Zero เริ่มต้นจากการที่สสสให้ทุน เพื่อที่จะไปคิด รูปแบบว่า เราจะบริหารจัดการพื้นที่อย่างไร จึงจะสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้ เราคิดในช่วงนั้นว่า คำว่าชุมชนท้องถิ่นเนี่ย น่าจะยึดเอาตำบลเป็นหลัก เพราะเหตุที่ตำบลนั้น มีขอบเขตการปกครองที่แน่นอน มีองค์กร ในการบริหารคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีระบบการปกครองท้องที่มีกำนันมีผู้ใหญ่บ้าน มีส่วนราชการไปตั้งอยู่ในตำบลนั้น เรา คิดค้นในเรื่องของ อาการที่จะ จัดให้มีองค์ความรู้ องค์ความรู้ก็คือองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาต่างๆที่อยู่ในชุมชนในยุคนั้น ซึ่งมีอยู่มากมาย องค์ความรู้นี้ เราเอามาใช้กับประสบการณ์ ที่คนในชุมชนนั้น ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาของตนเองแล้วประสบความสำเร็จ ก็หยิบยกเอาประสบการณ์แล้วเอาองค์ความรู้เข้าไปสนับสนุน แล้วไป ใช้กับ ชุมชน ที่รับทุนในยุคนั้นเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ได้คิดเรื่องระบบบูรณาการ ว่าพื้นที่ชุมชนนั้น ถ้าเรารวมพลัง ขององค์กรปกครองท้องถิ่นที่เรียกว่าท้องถิ่นที่เรียกว่าท้องที่ ที่มีส่วนราชการต่างๆเข้าไปดำเนินการ รวมทั้งพลังของพี่น้องประชาชนที่มีความเข้มแข็งอยู่ ถ้าสามารถบูรณาการ สี่องค์กรหลักนี้ได้ ก็จะทำให้ ชุมชนนั้นมีความเข้มแข็งได้ ในยุคนั้นเราจึงได้คำตอบว่า สี่องค์กรหลักเป็นคำตอบของชุมชนเข้มแข็ง ต่อมาในยุคกลางของแผนเนี่ย ก็เมื่อประมาณสักสิบปีครับ เราได้เริ่มคิด เกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการ process ของการทำให้ชุมชนเข้มแข็งซึ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยหรือหน่วยงานอื่น สามารถที่จะเอากระบวนการนี้ไปดำเนินการในชุมชน แล้วสามารถที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้ เป็นลักษณะเฉพาะ ของกระบวนการสร้างความเข้มแข็งที่เราเรียกว่าอัตลักษณ์ เรา สามารถที่จะทำให้ ชุมชน ดึงเอา ทุนที่ตัวเองมีอยู่ซึ่งบางครั้งตัวเองก็ไม่รู้ สามารถที่จะดึงเอา ทุนทางด้านสังคมเศรษฐกิจทรัพยากรและตัวบุคคลที่มีความรู้อย่างหลากหลายเนี่ย มาหลอมรวมกันแล้วเกิดพลังในการผลักดันให้ชุมชนของตนเนี่ยหลุดพ้นจากความยากไร้ทั้งปวงได้ เราทำวิธีนี้ได้โดยการนำใช้ศาสตร์ของพระราชา ทำให้ ชุมชนทุกชุมชนได้เข้าใจปัญหาของตนเอง รับรู้ปัญหาของตนเองเข้าถึงปัญหาของตนเองว่ามันเกิดจากอะไร แล้วก็รู้แนวทางในการที่จะพัฒนาตนเองไปสู่เป้าหมายที่ดีขึ้นกว่าเดิม อันนี้เป็นศาสตร์ของพระราชาที่เรานำไปใช้จนกระทั่งทุกวันนี้นะครับ ยุคปัจจุบัน ก็ย้อนไปสัก สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อเรามีชุมชนที่เข้มแข็งมากขึ้น ก็เกิดความท้าทายว่า ชุมชนของเราเนี่ย แก้ปัญหาชาติได้ไหม ชุมชนของเราเนี่ยตอบสนองยุทธศาสตร์ชาติได้ไหม ชุมชนของเราสามารถที่จะไปตอบสนองนโยบายของกระทรวงทบวงกรมต่างๆที่มีอยู่มากมายแล้วต่างก็มีจุดเน้น ในเรื่องต่างๆที่ต่างกัน ได้ไหม เราเริ่มที่จะบอกชุมชนเหล่านั้นว่า ให้ช่วยทดลองทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ ที่เป็นปัญหาใหญ่ๆของชาติ อันนี้เป็นยุคหลัง หลังจากที่เราปล่อยให้ชุมชนเนี่ยได้ดูเองว่าเขามีปัญหาอะไรแล้วแก้เอง ก็รับมอบนโยบาย จากการรับทุนไปว่า คุณต้องแก้ปัญหาเรื่องบุหรี่นะคุณต้องแก้เรื่องปัญหาเรื่องแอลกอฮอล์นะทำได้ไหมลองใช้ศักยภาพของตัวเองไปทำนี่เป็นยุค สองสาม ปีที่ผ่านมาเดี๋ยวมีตัวเลขรายงานนะครับว่าผลการดำเนินงานเรื่องนี้จะเป็นยังไง เรายกระดับ ขีดความสามารถของชุมชนในภาวะปกติอันเนื่องมาจากเดี๋ยวนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เช่นโควิด ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มคิดว่า ทำยังไงเราถึงจะมีชุมชนที่มีขีดความสามารถในการที่จะ ปรับเปลี่ยน วิถีชีวิตปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อที่จะรองรับไอ้สิ่งต่างๆที่มันจะเข้ามาแบบบางทีก็กระทันหันบางทีก็รู้ตัวบางทีก็ไม่รู้ตัว เราเริ่ม ศึกษาแล้วก็ ให้ทุนกับองค์กรปกครองท้องถิ่นที่มีขีดความสามารถ ที่เราเรียกว่าโครงการรู้รับปรับตัว สิ่งที่ได้ผลก็คือสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ย เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาโควิดได้ในองค์กรที่มีการจัดตั้งในลักษณะของการรู้รับปรับตัว เรา สามารถที่จะทำให้ชุมชนหลายแห่ง สามารถที่จะนำ เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการที่จะจัดบริการสาธารณะ มาใช้ในการที่จะลดความเหลื่อมล้ำ การเข้าถึงบริการภาครัฐซึ่งเดี๋ยวผมจะรายงานว่าทำไปมากน้อยขนาดไหนครับ อันนี้เป็นการเรียนให้ ท่านประธานและผู้เข้าร่วมประชุมได้รับทราบว่า วิวัฒนาการของแผนสุขภาพชุมชนในการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนนั้นเรามีจุดเน้นการทำงานในบริบทที่ต่างกันอยู่ตลอดเวลามีการเคลื่อนไหวปรับตัวเพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์สถานการณ์ และเมื่อครบปีหนึ่ง เราก็จะมาจัดเวทีใหญ่แบบนี้ครับ เอาการทำงานมาแลกเปลี่ยนกันเอาปัญหามาแลกเปลี่ยนกันเอาเรื่องใหม่ๆมาแลกเปลี่ยนกันกลับไปแล้วก็ไป ดำเนินการตามแผนต่างๆที่มีการปรับปรุงใหม่ปีนี้เป็นปีที่สิบเอ็ด สิบหนึ่ง นะครับของการจัดเวทีใหญ่ในแบบนี้ซึ่งปีแล้วก็เราก็เว้นมาเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับผมขออนุญาต ได้เรียนให้ทราบถึงผลการดำเนินงานของแผนตัวชุมชนนะครับที่ผ่านมาก็คือ ก็สรุปว่า เขียนว่าภาระปกติ ภาระปกตินี่ก็หมายความว่า เป็นการขยาย ขอบเขตของชุมชน สร้างเสริมสุขภาพที่เรามี ตั้งแต่ทำมาเนี่ย ประมาณ สามพัน แห่ง เราก็ยังขยายอยู่นะครับขยายอยู่ให้มีการเพิ่มขึ้นแต่เพิ่มขึ้นภายใต้บริบทของความมั่นใจว่าเขาสามารถที่จะทำเรื่องนี้ได้สำเร็จ เรายังใช้ทุนและศักยภาพของพื้นที่ ชุมชนสุขภาวะ ไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการไปหางบประมาณ ไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการที่จะใช้จ่ายงบประมาณ แต่เป็นการเรียนรู้ในการที่จะเอาของที่มีอยู่ นะครับมาใช้ประโยชน์ที่เราเรียกว่าทุนและศักยภาพของพื้นที่ ในการแก้ไขปัญหาซึ่งแน่นอนว่า ถึงแม้จะมีหลายอย่างประสบความสำเร็จ ก็อาจจะมีบางอย่างที่ยังไม่สำเร็จซึ่งยังจำเป็นจะต้องขอรับการช่วยเหลืออยู่นะครับ หลักการก็คือยังต้องบูรณาการกับสี่องค์กรหลักในพื้นที่ใช้กลยุทธ์ศาสตร์ของพระราชา ครอบคลุมประเด็นการพัฒนาที่ยั่งยืน อย่างน้อยห้าประเด็นก็หมายความว่า ในการให้ทุนไปดำเนินงานเนี่ย เขาจะทำเรื่องอะไรก็ได้ที่เขาคิด ไปทำวิจัยชุมชนด้วยตนเองมีข้อมูลแล้วรู้ว่าปัญหาคืออะไรก็ไปแก้ปัญหา ได้ด้วยตนเอง แล้วเนี่ยยังขอให้ นำเอาการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยอย่างน้อยห้าประเด็นไปดำเนินการ ทุกโครงการนะครับอันเนี้ยเราสามารถที่จะทำได้แล้วประมาณ สามพัน กว่าแห่ง ผลงานอันที่สองก็คือเป็นภารกิจที่สนับสนุนนโยบายระดับชาติ ที่ผมเรียนในตอนต้นว่า เราเริ่มมั่นใจว่าชุมชนที่เข้มแข็งเนี่ยแก้ไขปัญหาประเทศได้ ระยะหลังนี้ เรามีข้อกำหนดตายตัวว่าต้องทำ ชุมชนทุกแห่งที่รับทุนต้องทำอย่างน้อยสองเรื่องก็คือเรื่องการควบคุมการบริโภคยาสูบ ต้องทำเรื่องการควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะเห็นได้ว่าตัวเลข ตัวเลขของผู้รับทุนสองเรื่องเนี่ยมีจำนวนมากนะครับหลักพันขึ้นไป นอกนั้นก็เป็นการเลือกเอาเรื่องที่เป็นปัญหาสำคัญของประเทศไปทำตามที่เขาเห็นว่า ชุมชนเขายังมีปัญหาเรื่องนี้มาก นะครับและเขาอยากจะทำเรื่องนี้ นะครับก็มีทั้งไฟบังคับมีทั้งความสมัครใจเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นการรายงานว่าที่ผ่านมาเนี่ย เรามีการดำเนินการในเกี่ยวกับเชิงประเด็นที่เป็นนโยบายของรัฐบาลเนี่ยหลายเรื่องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารชุมชน กิจกรรมทางกายการลดอุบัติเหตุจราจรกลุ่มเปราะบางสิ่งแวดล้อม ผู้สูงอายุเด็กเยาวชนโรคติดต่อเศรษฐกิจ รวมทั้งโครงข่ายความคุ้มครองเพื่อลดช่องว่างของการเข้าถึงการบริการเนี่ย มีจำนวนอยู่ต่างกันนะครับหลากหลาย นี่ก็เป็นภารกิจที่ทำมานะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของชุมชนรู้รับปรับตัวเนี่ยที่ สามารถที่จะ จัดกลไกของตัวเองในระดับชุมชน ยกตัวอย่างเรื่องโควิดเนี่ย เขาบอกว่าชุมชนเขามีสบคชุมชน นะครับประเทศมีสบค ของเขาก็มีสบคชุมชน สามารถที่จะบริหารจัดการป้องกันหรือมีคนติดโควิดอะไรต่างๆเนี่ยได้เป็นอย่างดี เราทำเรื่องโควิดรู้รับปรับตัวตั้งแต่ปีแรกของการระบาด ระบาดปลายปีหกสองเริ่มต้นปีหกสามเนี่ย ชุมชนต่างๆที่รับทุนเนี่ยปรับโครงการให้มีเรื่อง การรองรับเรื่องของโควิดตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ปัจจุบัน เราไม่ได้ทำเฉพาะเรื่องโควิด แต่เราทำเรื่องผลกระทบจากโควิด ถึงแม้สถานการณ์โควิดจะคลี่คลายไปแล้วแต่ผลกระทบอันเนื่องมาจากเกิดการระบาดโควิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป่วยระยะยาวที่ยังเกิดขึ้นเนี่ย ก็ ไปดำเนินการในเรื่องนี้ต่อไปอีกนะครับ เรามีชุมชนสิบแปดแห่งที่ทำเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลกับการสร้างเสริมสุขภาพ การที่จะทำให้ผู้รับบริการผู้ให้บริการคือองค์กรปกครองท้องถิ่นมาพบกันในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับสามารถที่จะร้องเรียนมาแล้วออกไปดำเนินการอย่างรวดเร็ว สิ่งนี้ก็ทดลองทำมาแล้วหนึ่งปีนะครับยังเหลืออีกปีหนึ่งที่กำลังจะปรับปรุง แพลตฟอร์มต่างๆการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลไม่ได้ใช้เฉพาะเรื่องของการบริการประชาชนเท่านั้นแต่ยังนำมานำมาใช้ในเรื่องของการบริหารจัดการ มีการประชุมประชาคมโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล อาจจะไม่ใช่เป็นการลงมติ เอาผลกันทางกฎหมาย แต่อย่างน้อย ก็เป็นการสอบถามกันว่าถ้าอบต.จะทำเรื่องนี้ชาวบ้านมีความพึงพอใจมากน้อยขนาดไหนนะครับก็ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในเชิงของการบริหารนอกเหนือจากการบริการด้วยนะครับ ปีหน้าก็คงจะสำเร็จเรียบร้อยสามารถที่จะขยายผลได้ต่อไป ที่ผ่านมานั้นเรามีการพัฒนาเครื่องมือแล้วก็องค์ความรู้ต่างๆในการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนไม่ว่าจะเป็น ระบบข้อมูลที่เป็นระบบที่ ประชาชนเป็นนักวิจัยชุมชนด้วยตนเอง ถ้าใครเดินไปดูบอร์ดนิทรรศการเนี่ย จะเห็นตัวเลขนักวิจัยชุมชนที่ผ่านกระบวนการนี้ ห้าถึงหก แสนคน นะครับในห้องนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นนักวิจัยชุมชนผ่านกระบวนการของการจัดทำข้อมูลเองนำใช้ข้อมูลเองรักษาข้อมูลเองมาตามลำดับจนถึงวันนี้ มีเครื่องมือที่จะ จุ่มลงไปในชุมชนแล้วดึงขึ้นมาแล้วอ่านได้ว่าชุมชนของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งหรือไม่เข้มแข็ง ถ้าไม่เข้มแข็งเนี่ยยังขาดองค์ประกอบใด เป็นชุมชนที่มีความน่าอยู่มากน้อยขนาดไหนองค์ประกอบใดเป็นองค์ประกอบที่ทำให้มีความสุขมากที่สุดอะไรยังเป็นความทุกข์ สิ่งเหล่านี้ก็ได้มีการสร้างเครื่องมือต่างๆมาซึ่งอยู่ในระหว่างการที่จะเอาเครื่องมือนี้ไปพัฒนาเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์มากขึ้นนะครับโดยความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆที่เป็นภาคียุทธศาสตร์ที่วันนี้ก็ได้มาร่วมดำเนินการในเวทีแห่งนี้ด้วยนะครับหลายๆส่วนราชการด้วยกัน อีกสิบปีข้างหน้าที่ เป็นประเด็นของแผนสุว่าชุมชนและของสสสนะครับที่เราจะดำเนินการต่อไปเกี่ยวกับเรื่อง การเพิ่มขีดความสามารถของชุมชนก็คือ แน่นอนว่าเราจะต้องขยายพื้นที่ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนนี้ต่อไปนะครับเท่าที่ เราจะทำได้ เราจะพัฒนาเครือข่ายให้มีขีดความสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราจะลบเขตแดนของท้องถิ่น ที่บอกว่าท้องถิ่น ทำได้ในเขตท้องถิ่นออกไปจากนอกท้องถิ่นทำอะไรไม่ได้เนี่ยนะครับ ให้ท้องถิ่นต่างๆที่เป็นเครือข่ายท่านสมพรใช้บางอย่างเป็นประธานอยู่นะครับสามารถที่จะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นการถ่ายเทศักยภาพ ของท้องถิ่นที่มีความเข้มแข็งไปสู่ท้องถิ่นที่ยังขาดอยู่นะครับเป็นการลดความเหลื่อมล้ำระหว่างขีดความสามารถของท้องถิ่นต่างๆนะครับนี่คือสิ่งที่เรากำลังจะทำ เราจะพัฒนากลไก รองรับชุมชนวิถีใหม่ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่เหมาะสมเพิ่มขึ้นอีกนะครับนี่คือสิ่งที่พูดไปแล้วนะครับ ยกระดับชุมชนท้องถิ่นให้มีพื้นที่ตัวอย่างในการเรียนรู้ที่หลากหลาย วันนี้ เราเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของชุมชนท้องถิ่นในเขตชนบทอบตเทศบาลตำบล เราจะ ศึกษาทดลอง ในพื้นที่อื่นๆที่ไม่ใช่เขตชนบทนะครับเช่นในเขตเมืองหรือแม้แต่ในเขตที่ท่านประธานเคยพูดในที่ประชุมกองทุนว่าลองไปดูในเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษดูบ้างไหมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็เราจะไปทำในพื้นที่ต่างๆพื้นที่ห่างไกลพื้นที่ชายแดน พื้นที่ยากจนและรวมตลอดจนถึงในกรุงเทพมหานครที่เป็นพื้นที่ในเมือง เพื่อให้มีพื้นที่ตัวอย่างมากขึ้นนะครับ เราจะพัฒนาศักยภาพผู้นำที่มีความหลากหลาย สร้างเครือข่ายผู้นำเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผู้นำมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดก็เพราะว่าผู้นำท้องถิ่น หาก มีหลากหลายมีมากมีไม่หยุด มันจะทำให้เกิดความยั่งยืนเกิดขึ้นในท้องถิ่นท้องถิ่น จะสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานต่างๆได้ก็เพราะผู้นำเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นการสร้างผู้นำเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่ ก็สร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนท้องถิ่นมากขึ้นเท่านั้น เราจะใช้แผนสุขภาพชุมชน ที่มีอยู่มากพอประมาณ นะครับที่ท่านผู้จัดการรายงานว่า ในจำนวนทั้งหมด สองพัน เกือบ สามพัน แห่ง เรามี ความเข้มแข็งอยู่ประมาณเกือบ สองพัน แห่งนะครับ จะใช้พื้นที่ของแผนสุขภาพชุมชนเพื่อรองรับนโยบาย ยุทธศาสตร์ของภาครัฐต่อไปนะครับ ถ้าเรื่องใดเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ นโยบายของกระทรวงของประเทศเราก็จะ ให้ชุมชนท้องถิ่นที่มีความเข้มแข็งเหล่านี้ไปดำเนินการ แผนงานอื่นของสสสซึ่งวันนี้ ได้เรียนเชิญทุกสำนักของสสสเข้ามาเนี่ยนะครับแผนสุขภาพชุมชนก็จะเปรียบเสมือนเป็นเสื่อ เพื่อที่จะรองรับ งาน ไม่ใช่เฉพาะของรัฐบาลของหน่วยงานของแผนต่างๆของสสสด้วยกันเองรวมทั้งภาคียุทธศาสตร์ทุกหน่วยที่เราร่วมร่วมงานกันมา ทุกกระทรวง สามารถที่จะใช้ เสื่อผืนนี้หรือพื้นที่ของชุมชนเข้มแข็งเนี่ยไปดำเนินการตามภารกิจที่สอดคล้องกับปัญหาต่างๆของแผนสุขภาพชุมชนที่มีข้อมูลอยู่ในปัจจุบันนี้ นี่ก็จะเป็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านท่านประธานแล้วก็ทุกท่านนะครับที่ได้รับฟัง ความสามารถของชุมชนต่างๆในการที่จะสร้างเสริมสุขภาพในรอบ สิบสาม ปีที่ผ่านมาครับผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ
ชุมชนท้องถิ่นบ้านเราเรียนรู้ร่วมกันเพื่อการ